สวัสดีครับให้ทุกเช้าวันใหม่พระคำนำชีวิตของเราครับผู้ที่ใส่ใจในพระวจนะพระเจ้าจะพบของดีครับ เมื่อเราใส่ใจในพระวจนะเราจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นและเมื่อเรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นเราจะวางใจในพระองค์พระองค์บอกว่าผู้ที่วางใจในพระยาเวห์นั้นจะสุขสบายพี่น้องที่รักครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องที่สัตย์ซื่อในการอ่านพระวจนะพระเจ้าที่ติดตามกันมานะครับวันนี้เราอ่านพระวจนะถึงพระธรรมอิสยาห์นะครับบทที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่และยี่สิบห้าครับพี่น้องครับเรามาดูครับเมืองที่ถูกอิสยาห์กล่าวโทษ วันนี้ทั้งสามบทครับเราไปดูด้วยกันครับ ในบทที่ยี่สิบสามครับ เมืองไทระครับ เมืองไทระเป็นเมืองที่มีความมั่งคั่งเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงเป็นเมืองท่าขนาดใหญ่เป็นเมืองเศรษฐกิจนะครับเป็นเมืองอุตสาหกรรมการเดินเรือ เมืองไทระนะครับพลเมืองที่นั่นเรารู้จักกันในเมืองฟิลิเซียครับเป็นเมืองที่ มีความอุดมสมบูรณ์เพราะว่าในสมัยดาวิดสมัยโซโลมอนนะครับที่นี่เป็นที่ส่งไม้สนสีดาไปสร้างพระราชวังและสร้างพระวิหารของพระเจ้า ครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับที่ฟิลิเซียเนี่ยเราจะรู้จักเจ้าหญิงแห่งฟิลิเซียคนหนึ่งครับคือพระนางเยเซเบลนะครับผู้ที่ส่งเสริมให้ชนชาติอิสราเอลได้กราบไหว้รูปเคารพ น้องครับอิสยาห์ได้ประกาศประกาศอย่างชัดเจนครับว่า เมืองไทระจะไม่มีอยู่ในแผนที่โลกอีกต่อไป เพราะนะครับอิสยาห์กล่าวถึงเรือรบที่มาจากทราชิตที่จะไปต่อจอดเทียบท่าที่ไซปรัสหรือที่คิมทิมนะครับโดยบอกให้ลูกเรือต่างๆเนี่ยร้องไห้และคร่ำครวญเสียเถิดเพราะว่าต่อไปจะไม่มีเมืองไทระอยู่แล้ว พ่อค้าจากทราชิต นะครับทั้งชายฝั่ง ทั้งไปถึงอียิปต์เนี่ย ก็จงร้องไห้คร่ำครวญเถอะเพราะว่าอุตสาหกรรมการเดินเรือขนาดใหญ่เมืองท่าขนาดใหญ่ที่ไทระนั้นจะหายวับนะจะหายไปเพราะ การถูกการโจมตีจากประเทศหนึ่งก็คือบาบิโลนครับเศรษฐกิจในแถบย่านนั้นก็จะพังทลายครับ สังเกตได้ว่า บาบิโลนและเมืองไทระนะครับ ในอิสยาห์บทที่ยี่สิบสามข้อสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยก็พูดถึงเมืองไทระ และบาบิโลนนั้นมีความคล้ายกันคือเป็นเมืองที่มีความเป็นโสเภณีครับเมืองนี้นะครับประชากรเองก็มีความ เย่อหยิ่งนะครับและก็สำเริงสำราญกับ ชื่อเสียงเงินทองนะครับทรัพย์สมบัติที่มีความมั่งคั่งต่างๆเนี่ยนะฮะ อิสยาห์บอกว่าจงเศร้าโศกเถอะ นะครับเพราะว่าทำไมครับ ในปีห้าเจ็ดสอง ปีห้าเจ็ดสองก่อนคริสต์ศักราช เนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์ของบาบิโลนครับมาพิชิตฟิลิเซียหรือเมืองไทระ ได้นะครับ ส่วน เมืองส่วนในเกาะของไทระนะครับยังไม่สามารถได้ต่อมาอีกประมาณสักสองร้อยสี่สิบปีนะครับ กษัตริย์อเล็กซานเดอร์มหาราชครับ จัดการได้อย่างเบ็ดเสร็จที่เมืองไทระเพราะปัจจุบันนี้เราก็จะไม่มีชื่อเมืองไทระอยู่ในแผนที่โลกอีกต่อไปนะครับ อิสยาห์ได้อธิบายต่อไปนะครับในข้อแปดถึงข้อสิบสี่ว่าใครเป็นคนวางแผนจัดการกับเมืองไทระนี้ครับ คำตอบก็คือพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพนะครับที่พระองค์ประสงค์จะทำลายอียิปต์พระองค์จะประสงค์ที่จะทำลายบาบิโลนพระองค์ก็ ตั้งใจตั้งพระทัยที่จะทำลายเมืองไทระเช่นเดียวกันกับที่พระองค์ทรง ให้อัสซีเรียได้ทำลายเมืองบาบิโลนในปีแปด หกแปดเก้านะครับก่อนคริสต์ศักราชดังนั้นเมืองไทระและไซดอนจะถูกทำลายโดยบาบิโลนฮะ ที่ฟื้นขึ้นมาใหม่ในปี ห้าแปดห้าก่อนคริสต์ศักราชนะครับ สิ่งที่ทำให้เมืองไทระเมืองไซดอนนั้นถูก การพิพากษาแบบนี้นะครับเพราะบาปเป็นความเย่อหยิ่งของพวกเขานะครับในข้อเก้า นะแล้วก็เป็นบาปที่พระเจ้าไม่อาจที่จะละเลยพวกเขาได้ นะครับ และก็ไม่เพียงเท่านั้นนะครับอิสยาห์ก็ยังคาดหมายได้ว่า ก่อนที่ไทระไซดอนจะถูกพิพากษาจะถูกทำลายนะครับไทระและไซดอนจะไม่มี ส่วนในการร่วมธุรกิจกันเป็นเวลาเจ็ดสิบปีครับ และประวัติศาสตร์เองก็บอกเราว่าอัสซีเรียจำกัดการค้าของเมืองไทระก็คือพวกฟินิเซียนะครับตั้งแต่ปีเจ็ดร้อย ถึงปีหกร้อยสามสิบก่อนคริสต์ศักราชครับ เมื่ออัสซีเรียเริ่มเสื่อมอำนาจลงนะครับไทระไซดอนก็เริ่มฟื้นฟูขึ้น ผู้เผยพระวจนะจึงเปรียบนะครับอิสยาห์จึงเปรียบเมืองไทระไซดอนนี้เหมือนกับโสเภณีที่ฟื้นคืนชีพนะเป็นโสเภณีเก่าแล้วนะครับหมดสภาพแล้วก็จะต้อง สร้างเสน่ห์ของตัวเองด้วยเพลงที่ไพเราะเพื่อจะรับความสนใจใช่ไหมครับดังนั้นจะเห็นได้ชัดว่าธุรกิจเดินเรือ มันก็ไม่ง่ายอีกต่อไปสำหรับพวกเขาอีกต่อไปนะครับมันไม่สามารถทำกำไรได้อย่างเหมือนดังเคยได้ นะในข้อสิบแปดเองอิสยาห์มองไปข้างหน้าครับว่า อาณาจักรแห่งพระเมสสิยานะครับเมื่อความมั่งคั่งของไซระจะไม่ถูกสะสมไว้แต่จะมอบไว้กับพระเจ้าเป็นเครื่องบูชาอันศักดิ์สิทธิ์ ครับน้องครับ ที่เราอ่านกันมานะครับตั้งแต่บทเท่าไหร่ฮะสิบสองถึงยี่สิบสามนะครับสิบเอ็ดบทเนี่ย ก็ได้รับบทเรียนบางอย่างแก่พวกเรานะครับว่า เมื่อพระเจ้าทรงกล่าวโทษบรรดาสิบเอ็ดชนชาตินะครับสิบสองครั้งเนี่ย พระเจ้าทรงประการแรกเลยที่เราได้เรียนรู้คืออันแรกเลยนะครับพระเจ้าทรงควบคุมบรรดาประชาชาติในโลกนี้นะครับ พระองค์จะทำอะไรกับพวกเขาก็ได้ครับ นะ พระองค์ประสงค์นะครับที่จะจัดการพวกเขาก็พระองค์ก็ทำได้เพราะแต่ละเมืองในแผ่นดินโลกนี้เต็มไปด้วยความบาปทั้งสิ้นประการที่สองครับพระเจ้าทรงเกลียดชังความหยิ่งจองหองเป็นพิเศษฮะถ้าพี่น้องดูในบทที่สิบสามข้อสิบเอ็ดนะครับบทที่สิบหกข้อหกบทที่ยี่สิบสามข้อเก้า ครับพระเจ้าทรงต่อสู้กับคนที่หยิ่งจองหองชนชาติที่หยิ่งจองหองครับหยิ่งจองหองตรงข้ามกับคำว่าถ่อมใจ ถ่อมใจคือยอมรับ พระเจ้าเป็นพระเจ้าเดียวนะครับ แล้วก็ เมื่อต่างต่างประเทศต่างๆชนชาติต่างๆนะครับเริ่มหันออกจากพระเจ้าผู้ทรงพระชนไปไว้ใจความมั่งคั่งไปไว้ใจในอาวุธยุทโธปกรณ์กองเรือกองทหารต่างๆเนี่ย พวกเขาก็แสดงเห็นว่า พระเจ้า ไม่ได้มีความหมายอะไรกับพวกเขานะครับ ดังนั้นพระเจ้าจึงต้องทำให้พวกเขาเห็นว่า พระเจ้านี่แหละพระองค์ทรงฤทธานุภาพและพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของพวกเขาครับประการที่สามครับที่ทำให้เราได้เรียนรู้นะครับในสิบเอ็ดบทที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ พระเจ้าตัดสินบรรดาประชาชาติสำหรับวิธีที่ พวกเขาปฏิบัติต่อคนอื่น นะอย่างเช่นยูดาห์ครับ ยูดาห์เนี่ยเป็นประเทศเดียวที่ใช้พระบัญญัติของพระเจ้าใช้กฎหมายของพระเจ้า แต่พระเจ้ายังทรงให้อีกสิบชนชาตินะครับเป็นชนต่างชาติที่ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่พวกเขาทำครับ ในพระธรรมโรมบทที่สองข้อสิบสองครับแม้ว่าพวกเขาไม่มีธรรมบัญญัติ แต่ก็จะพินาศด้วยไม่มีธรรมบัญญัตินั่นแหละ พระเจ้าพระองค์ทรงจัดการพิพากษาคนเหล่านั้นนะครับประเทศเหล่านั้น ตามที่เขาได้ปฏิบัติกับประเทศอื่นๆหรือคนอื่นๆนะครับ นะฮะ พี่น้องครับและ ต่อมาครับพระเจ้าทรงประทานนะครับคำสัญญาและความหวังแก่ผู้คนของพระองค์เสมอนะครับ บาบิโลน นะครับจะล่มสลายลงในอนาคต พระเจ้าจะฟื้นฟูยูดาห์จะดูแลยูดาห์เห็นไหมครับ นี่ขนาดบาบิโลนยังไม่ได้ ยังไม่ได้มากีธาทัพจัดการยูดาห์นะครับแต่พระเจ้าบอกว่า บาบิโลนเนี่ยแหละจะล่มสลายลงไปในที่สุดและยูดาห์ก็จะกลับฟื้นขึ้นมานะ คนโมอับไม่ยอมรับสถานบริสุทธิ์ของพระเจ้าคือไม่ยอมรับพระวิหารพระเจ้าที่เยรูซาเล็มแต่วันหนึ่ง พระเจ้าทรงสถาปนาบัลลังก์พระเมสสิยาที่นั่นครับในบทที่สิบหกข้อที่ห้าเห็นไหม และทั้งอัสซีเรียและอียิปต์จะรับการยอมรับว่าเป็นศัตรูของชาวยิว แต่วันหนึ่งนะครับในถ้าเราจำกันได้เมื่อบทที่สิบเก้าทั้งสามชาติครับมีใครบ้างฮะ ยิวอัสซีเรีย นะครับอียิปต์ทั้งสามชาตินี้จะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเห็นไหมฮะ พี่น้องครับไม่ว่าประเทศใดหรือว่าชนชาติใดที่น่ากลัวเพียงใด ครับ คนที่เป็นประชากรของพระเจ้าคนที่เป็นลูกหลานของพระเจ้าจะสามารถมีสันติสุขได้เสมอครับเพราะว่าพวกเขารู้ว่าพระเจ้าทรงฤทธานุภาพพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงประทับอยู่บนลังบนบัลลังก์ของพวกเขาที่อยู่ท่ามกลางพวกเขานะครับ พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยดังนั้นเขาไม่สมควรที่จะกลัวอะไรเลยนะบรรดาประชาชาติต่างๆอาจจะ นะครับ มีแผนปองร้ายชนชาติของพระเจ้าแต่เมื่อใดก็ตามที่ชนชาติของพระเจ้ายังอยู่กับพระองค์ไม่หันเหใจออกจากพระองค์ยังพึ่งพาพระองค์นะครับ พระเจ้าพระองค์ยังทรงสถิตอยู่ด้วยและยังทรงช่วยเหลือครับพี่น้องครับพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์อาเมนไหมครับ พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของเราครับ และพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราด้วยพระองค์ทรงเป็นองค์อิมมานูเอลที่อยู่กับเราตลอดเวลานะครับไม่ว่าความทุกข์ยากลำบากใดๆเกิดขึ้นแม้ว่าเราจะล้มลงในความบาปพระเจ้ายังทรงสถิตอยู่ด้วยและให้กำลังเราในการกลับคืนมาและดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระองค์ครับในพี่น้องครับเราจงชื่นชมยินดีในการดำเนินบนโลกนี้นะครับและก็ ไม่ต้องกลัวสิ่งใดและสิ่งสำคัญนะครับเมื่อรู้จักพระเจ้ามากขึ้นก็อย่าทำบาปต่อพระองค์ครับ ต่อมาในบทที่ยี่สิบสี่ครับอิสยาห์ได้ ขยายคำพยากรณ์ของเขาออกไปครับ ออกไปถึงขนาดไหนครับออกไปทั่วทั้งโลกเลยครับ ในบทที่ยี่สิบสี่นี้ครับมีสิบหกครั้งที่ใช้คำว่าแผ่นดินโลกนะครับ นะครับอิสยาห์พิพากษาว่าพระเจ้าพระองค์จะทรงทำลายทำลายล้างโลกนี้นะครับแผ่นดินโลกนี้ เป็นการอธิบายว่าการพิพากษาของพระเจ้านั้นจะกระจายไปทั่วโลกครับ และจะจบลงด้วยการทำลายศัตรูของพระเจ้าและ ฟื้นฟูชนชาติของพระองค์ชนชาติที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้คืออะไรครับคืออิสราเอลครับในดินแดนของพวกเขา อิสยาห์ก็ได้เตือนทางอาณาจักรเหนือนะครับว่าอัสซีเรียจะทำลายพวกเขาและบอกกับยูดาห์ว่าบาบิโลนจะจับพวกเขาไปเป็นเชลยครับ แต่ภัยพิบัติเหล่านี้นะครับเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของหายนะอันยิ่งใหญ่ที่จะกลืนกินโลกทั้งใบครับ อิสยาห์เรียกช่วงเวลาแห่งการพิพากษาเลวร้ายนี้ว่า วันแห่งองค์พระเป็นเจ้าหรือวันของพระเจ้าวันแห่งพระเจ้านะครับ และในพันธสัญญาใหม่นั้นพูดถึงในพระธรรมมัทธิวยี่สิบ ยี่สิบสี่นะครับมาระโกสิบสามวิวรณ์บทที่หกถึงบทที่สิบเก้าครับ อิสยาห์ประกาศสามเรื่องด้วยกันที่จะปลอบประโลมชนชาติของพระเจ้า ในวันอันน่าสะพรึงกลัวคือวันแห่งพระเจ้าอันแรกเลยครับพระเจ้าจะ พิพากษาศัตรูของพระองค์ครับในบทที่สี่ฮะ การพิพากษาโลกที่ร้างว่างเปล่าที่ถูกทิ้งร้างและบิดเบี้ยวพี่น้องครับผู้ชนผู้คนจะกระจายไปทั่วโลกถามว่าทำไมพระเจ้าจึงต้องพิพากษา นะครับโลกนี้และปล่อยให้โลกนี้ทิ้งร้างว่างเปล่าเพราะความบาปของอาดัมและเอวาพี่น้องจำได้ไหมครับพระเจ้าทรงสาปแช่งแผ่นดิน นะฮะ พระเจ้า กำลังจะเตือนชนชาติอิสราเอลว่าบาปของพวกเขาทำให้แผ่นดินที่เป็นสัญญาของพระเจ้านั้นเป็นมลทินครับ ทุกวันนี้พี่น้องที่รักครับเรายังเห็นว่าความโลภของมนุษย์นั้นทำให้ ทรัพยากรในโลกนี้มันล่อยหลอลงไปเต็มไปด้วยมลพิษครับแหล่งน้ำต่างๆที่เคยสะอาดที่เคยบริสุทธิ์มนุษย์คนบาปเหล่านี้แหละครับทำให้ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมนั้นสกปรกนะครับแล้วก็ทรุดโทรมลงไปทุกที พวกเขาทั้งหลายเหล่านั้นก็แสวงหาผลประโยชน์จากสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง นะครับไม่เคยสำนึกในพระคุณของพระเจ้าไม่เคยที่จะช่วยกันดูแล ผลแห่งความบาปผลแห่งการไม่เชื่อฟังที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อจะหาอารักขาดูแลนะครับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างแต่เมื่อมนุษย์ไม่ยอมทำสิ่งเหล่านั้น นะครับสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้ก็คือแผ่นดินโลก ผลที่ตามมาครับ ธรรมชาติ ก็จะบิดเบี้ยวนะครับพังทลาย คน นะครับก็จะเห็นแก่ตัวกันมากขึ้นเพราะเมื่อทรัพยากรน้อยลงคนก็แย่งกันชิงดีชิงเด่นเพื่อจะครอบครองทรัพยากรเหล่านั้นนะครับ พี่น้องครับ ตั้งแต่ในข้อสิบแปดเป็นต้นไปนะครับเราจะเห็นว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเปิดฟ้าสวรรค์เห็นไหมครับเปิดหน้าต่างสวรรค์กำลังเตือนถึงว่า พระเจ้ากำลังเตือนถึงการน้ำท่วมนะครับเพราะว่า วันก่อน วันขององค์พระเจ้านั้นจะมาเหมือนกับสมัยที่น้ำท่วมครับเหมือนกับสมัยที่โนอาห์นั้นนะฮะ ถึงแม้ว่า น้ำนั้นจะมาแต่ฉับพลันแต่พระเจ้าจะบอกคนของพระเจ้าก่อนครับว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นและพระเจ้าทรงให้คนของพระเจ้าได้เตรียมอุปกรณ์ไว้สำหรับช่วยเหลือผู้คนนะครับพี่น้องครับวันนั้นพระเจ้าจะทรงเขย่าทุกสิ่งครับทุกสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้น จะเดินโซซัดโซเซเหมือนคนเมาเหล้า นะครับพังทลายเหมือนกระท่อมที่บอบบาง นะ พี่น้องครับและวันของพระเจ้านั้นไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อโลกเท่านั้นนะครับแต่ส่งผลกระทบ ต่อคนทั้งโลกรวมไปถึง มารซาตานไพร่พลและ สมุนของพวกมันด้วยครับ เพราะว่าพระเจ้าพระองค์จะทรงพิพากษาอำนาจในสวรรค์เบื้องบนเช่นเดียวกับกษัตริย์บนแผ่นดินโลกเบื้องล่างครับ คำพิพากษาเหล่านี้นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ในฝ่ายวิญญาณที่ดำเนินมาเป็นเวลานานหลายศตวรรษครับพระเจ้าพระองค์จะทรงจัดการกับมารซาตานให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับเพราะว่า ในพระคัมภีร์เราอ่านเพราะเราจะเห็นยุคพันปีใช่ไหมครับที่พระเยซูคริสต์ ครับพระองค์ทรงผูกมัดมารซาตานไม่ให้มาล่อลวงผู้คนอีกนะฮะ ครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นวันของพระเจ้าวันแห่งพระเจ้านั้นจะเป็นวันที่พระเจ้าจอมโยธาครอบครองภูเขาแห่งซิโยนครับ นะ ในบทที่ยี่สิบห้านะครับ จะเห็นว่าเป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าโดยที่อิสยาห์สรรเสริญพระเจ้าว่า พระเจ้านั้นพระองค์ยังทรงเหลือ ผู้คนไว้นะครับในช่วงเวลาของวันแห่งพระเจ้าวันแห่งการพิพากษานะครับ ในพระธรรม อิสยาห์ยี่สิบห้านี้ครับเราจะเห็นภาพอยู่สามภาพที่โดดเด่น ภาพแรกเนี่ยคือภาพเมืองที่ถูกทำลายครับ อิสยาห์อยู่ในโลกเกษตรกรรมที่มีเมืองและหมู่บ้านต่างๆและในเมืองใหญ่ที่เป็นนคร นครใหญ่ๆนะครับเช่นเยรูซาเล็มนะ ในสถานที่ที่มีอำนาจและความมั่งคั่งอยู่ในยามสงครามผู้คนก็ทำไมครับหนีไปยังเมืองที่มีกำแพงพร้อมที่จะรองรับที่จะปกป้อง แต่ในเมืองในใหญ่ๆของโลกนะครับไม่ได้ให้ความคุ้มครองเมื่อ พระเจ้าทรงมีพระพิโรธลงมาเหนือบรรดาประชาชาติเหล่านั้น เมือง ที่กบฏจะถูกบังคับให้ยอมรับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและแสดงความเคารพต่อพระองค์ ภาพที่สองครับ คือที่ลี้ภัยฮะ อิสยาห์ได้วาดภาพพายุที่พัดกระหน่ำฮะในข้อสี่ข้อห้าเห็นไหมฮะ แดดที่แผดเผาในกลางทะเลทรายนักเดินทางจะสามารถไปหลบภัยได้ที่ไหนถ้าเกิดสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกลางทะเลทราย นะพวกเขาเห็นก้อนหินก้อนใหญ่และจะเข้าไปหลบภัยที่นั่น พระเจ้าคือพระศิลาอันมั่นคงนะครับพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยสำหรับผู้เชื่อผู้ที่วางใจในพระองค์นะครับ แม้วันของพระเจ้าจะเป็นวันที่เลวร้ายเสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะของศัตรูจะหายไปเมื่อความร้อนหายไปเมื่อเมฆปกคลุมดวงอาทิตย์ครับพี่น้องครับพระเจ้าทรง ดูแล นะครับพระองค์เองในช่วงเวลาการทดสอบทดลอง พระองค์ทรงดูแลด้วยพระองค์เองนะครับในช่วงเวลาที่ทดสอบทดลอง การพิพากษาพระเจ้าเกิดขึ้นพระเจ้าทรงรักษาโนอาห์ไว้ให้พ้นจาก น้ำท่วมใช่ไหมครับพระเจ้าทรงปกป้องอิสราเอลจากคำพิพากษาพระองค์เมื่อมาถึงอียิปต์ นะครับเมื่อตอนที่ออกมาจากแผ่นดินทาสนะฮะพระเจ้าทรงปกป้องราหับเมื่อราหับมีความเชื่อ นะครับพระเจ้าทรงปกป้องส่วนที่เหลืออยู่เมื่อยูดาห์ถูกจับไปเป็นเชลย นะครับ และตลอดหลาย ร้อยปีที่ผ่านมานั้นนะครับเป็นพันปีพระเจ้าพระองค์ยังทรงรักษาคริสตจักรของพระองค์ไว้แม้ว่าจะมีการโจมตีของมารซาตานนะครับ พระเจ้าจะปลดปล่อยคริสตจักรของพระองค์จากพระพิโรธที่จะมาถึงนะครับเมื่อวันของพระเจ้ามาถึงและโลกที่ไม่เชื่อพระเจ้า พระองค์จะเห็นคนยิวที่เหลืออยู่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ซ่อนตัวไว้ อยู่ชั่วขณะหนึ่งจนกว่าพระพิโรธของพระองค์จะผ่านไป นะครับ ดูเถิดพระเจ้ากำลังเสด็จออกไปจากที่ประทับของพระองค์เพื่อชาวโลกจะได้เห็น นะครับ เห็นอะไรครับ เห็นความบาปและจะถูกลงโทษพิพากษาโทษแห่งความบาปนั้นนะครับ ภาพที่สามครับอิสยาห์ชี้เห็นภาพของงานเลี้ยงครับในข้อหกถึงข้อสิบสอง สำหรับคนยิวในพันธสัญญาเดิมนะครับงานเลี้ยงเป็นภาพ แห่งยุคอาณาจักรของพระเมสสิยาครับ คือเป็นภาพในอนาคตที่พระเมสสิยาเสด็จกลับมาพร้อมกับอะไรครับการพิพากษาและพร้อมกับการเฉลิมฉลองนะครับ ที่จะมารับเจ้าสาวใน การเลี้ยงในงานวิวาห์นะครับนี่คือภาพงานเลี้ยงที่คนยิวมองนะ ดังนั้น กำลังจะบอกว่า งานเลี้ยงในยุค ยุคโลกโบราณนะครับ เป็นงานเลี้ยงที่เล็งถึงอนาคตนะครับ อิสยาห์บอกว่าจะเป็นเล็งถึงพระเมสสิยาที่จะครอบครองเหนืออิสราเอลและทุกๆชนชาติครับ นะครับอิสราเอลกำลังเข้าสู่ภายใต้ นะครับ การปกคลุมแห่งพระสิริของพระเจ้า และคนต่างชาติจะมาที่ซิโยนเพื่อนมัสการพระเจ้า เมื่อพระองค์ทรงใช้รูปแบบงานเลี้ยง ครับในมัทธิวบทที่แปดและลูกาสิบสามเนี่ย ผู้คนก็จะรู้ว่าพระองค์กำลังตรัสเกี่ยวกับอาณาจักรที่กำลังตามมาครับ พี่น้องครับ ต่อไปครับใน ในข้อที่เจ็ดนะครับ พูดถึงฮะม่านฮะ ม่านที่ถูกฉีกออกพี่น้องครับภาพนี้เรานึกถึงตอนที่พระเยซูคริสต์พระองค์ได้ ครับ ได้ฉีกม่านนะครับที่อยู่ในพระวิหารออกจึงไม่มี ที่กั้นระหว่างเรากับพระเจ้าอีกต่อไปแต่ในบริบทของพระธรรมอิสยาห์ตอนนี้หมายถึงผ้าที่คลุมหน้าครับ นะฮะผ้าที่คลุมคลุมอะไรครับคลุมมวลประชาชาติ ครับ พี่น้องครับ พอหน้าพอผ้าคลุมหน้าเนี่ยความมืดบอดกันมองไม่เห็นทาง ก็เหมือนกับอิสราเอลที่มองไม่เห็นพระเจ้าชนชาติต่างๆที่มองไม่เห็นพระเจ้าเหมือนกันครับแต่เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาพร้อมด้วยฤทธานุภาพและสง่าราศีอันยิ่งใหญ่ นะครับ พระองค์ผู้ที่เราทั้งหลายวางใจ ครับ ม่านจะถูกเอาออกไป และพวกเขาจะเห็นใครครับเห็นพระเจ้าเห็นพระเมสสิยาตัวเป็นๆเลยครับนะครับคือได้อยู่กับพระองค์ชั่วนิรันดร์เวลานั้นนะครับ พวกเขาก็ร้องเพลงฮะ นะเพื่อฉลอง อาณาจักรที่กำลังจะมาถึงคืออาณาจักรอันยิ่งใหญ่ครับ ตรงกันข้ามกับความสูงส่งของภูเขาซีโยนคือความอัปยศของโมอับครับในข้อสิบเอ็ด สิบสอง อิสยาห์คงเลือกโมอับเป็นตัวอย่างการที่พระเจ้าจะทำให้ศัตรูของอิสราเอลนั้นต้อยต่ำลงนี่เป็นภาพชัดเจนครับเพราะโมอับเองถูกเปรียบเทียบ ได้กับฟางที่ ถูกเหยียบลงครับถ้าพี่น้องเคยไปเห็นคอกวัวนะครับเวลาวัวมันกินหญ้ากินฟางนะฮะ ฟางก็จะเหลืออยู่ใช่ไหมครับตกลงไปตรงพื้นดินก็จะปนกับพวกมูลสัตว์ด้วยและมัวมัว พวกวัวควายก็จะเหยียบย่ำ นะภาพของอิสยาห์เปรียบเทียบโมอับเป็นเหมือนฟางที่ถูกเหยียบย่ำแบบนั้นเลยครับพี่น้องครับในขณะที่ คนยิวกำลังเพลิดเพลินกับงานฉลองสิ่งดีต่างๆ แต่คนโมอับพยายามที่จะหนีจากมูลสัตว์ที่คนยิวกินเข้าไปฮะ คนโมอับรู้นะครับจากเรื่องนี้มาโดยตลอดเลยว่าเรื่องอะไรครับ เรื่องความเย่อหยิ่งนะครับที่พวกเขามีต่อพระเจ้า แต่พระเจ้าทรงทำให้พวกเขาตกต่ำไปพร้อมกับบรรดาประชาชาตินะครับที่ยกตัวเองแสวงหาประโยชน์จากผู้อื่นและปฏิเสธที่จะยอมจำนนต่อพระเจ้า นี่แหละครับพี่น้องครับ คือบทสรุปครับ ในพระธรรมบทที่ นะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าของพระธรรมอิสยาห์ครับวันพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ